ปัจจุบันผู้คนพยายามทำทุกวิถีทางในการคิดค้นเทคโนโลยีที่จะตอบโจทย์แห่งความอ่อนเยาว์ และวันนี้ด้วยเทคโนโลยี ageLOC จาก Nu Skin นวัตกรรมในการแก้ไขที่ต้นเหตุความเสื่อมชรา ด้วยการไขรหัสกลุ่มยีนแห่งความอ่อนเยาว์หรือ Youth Gene Cluster เทคโนโลยีสิทธิบัตรนี้เองที่ทำให้ Nu Skin สามารถย้อนกลับการทำงานของกลุ่มยีนนี้ เทคโนโลยี ageLOC จะช่วยให้ความอ่อนเยาว์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จากการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้ค้นพบว่าการทำงานของยีนนั้นมีผลกระทบต่อความอ่อนเยาว์ของมนุษย์ โดยปกติแล้วร่างกายของเราประกอบด้วยยีนต่างๆ มากกว่า 25,000 ยีน ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีการทำงานที่ซับซ้อนและยากที่จะเข้าใจ แต่ Nu Skin สามารถไขความลับของยีนนี้ได้ รวมถึงการค้นพบเทคโนโลยี ageLOC ที่มีประสิทธิภาพในการรีเซ็ต ทำให้ตรวจสอบเอกลักษณ์ของยีนที่เกี่ยวเนื่องกับความอ่อนเยาว์โดยจะถูกเรียกว่า Youth Gene Cluster การที่คุณจะดูอ่อนเยาว์หรือแก่ชรานั้น ขึ้นอยู่กับการทำงานของ Youth Gene Cluster ว่าจะสามารถซ่อมแซมตัวเองได้รวดเร็ว เท่ากับการถูกทำลายได้มากน้อยเพียงใด อย่างเช่น เมื่อเซลล์ตับของมนุษย์ถูกทำลายด้วยปัจจัยต่างๆ มากกว่าความสามารถในการซ่อมแซม ผลก็คือเซลล์ตับจะเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ ในทางกลับกัน หากเราสามารถรีเซ็ตหรือย้อนกลับการทำงานของยีน ก็จะมีผลให้เซลล์ตับมีความสามารถในการซ่อมแซมได้ดีมากกว่าการถูกทำลาย คำตอบของความอ่อนเยาว์ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เซลล์ต่างๆภายในร่างกาย หากแต่เรายังสามารถนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับเซลล์ผิวหนังภายนอกได้อีกด้วย เทคโนโลยี ageLOC มีประสิทธิภาพในการคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณ และด้วยแผ่นแสดงยีนหรือยีนไมโครชิปที่ล้ำหน้าของเทคโนโลยี ageLOC ทำให้เราพิสูจน์การทำงานของ Youth Gene Cluster ได้จริง ageLOC จะทำหน้าที่กระตุ้นการทำงานของยีนความชุ่มชื้นให้มากขึ้น พิสูจน์ได้ด้วยแผ่นแสดงยีนที่ให้ค่าเป็นสีแดง นอกจากนั้น ageLOC จะปรับการทำงานของยีนจุดด่างดำให้มีการทำงานน้อยลง โดยจะแสดงผลเป็นสีฟ้า แผ่นแสดงยีนนี้คือความชัดเจนในประสิทธิภาพของ ageLOC ได้อย่างแท้จริง Nu Skin เท่านั้นที่สามารถระบุเอกลักษณ์ของยีนต่างๆ อีกทั้งยังสามารถรีเซ็ตการทำงานของ Youth Gene Cluster ที่เป็นสาเหตุของความเสื่อมชรา ด้วยเทคโนโลยีเหนือระดับไร้คู่แข่ง Nu Skin จะยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพที่พร้อมด้วยเทคโนโลยี ageLOC เพื่อเป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการต่อต้านความเสื่อมชราอย่างแท้จริง การย้อนวัยให้อ่อนเยาว์กว่าวันวานจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของจินตนาการอีกต่อไปด้วย ageLOC